สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีสมาชิกค่ะ วันนี้มาทักทายกันนิดหนึ่งเพราะว่าเวลา งานใกล้ถึงเต็มเต็มทีแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เหนื่อยผอ.ก็เหนื่อยหน้ามันทั้งวันนะ เห็นไหมลูก อ๋อ ไว้ไหนหนอ เหมือนจะใส่ไว้ในนั้นแหละแบงค์พันอะ ให้ลุงแลสองพัน ดูดีๆพี่หมูเด้ง วัวมากพี่หมูเด้งมั่วอีกแล้ว สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านค่ะ
ในไลน์นี่ก็จองไม่มีใคร
แสดงว่ายังยังมีแฟน
อ๋อ เอาทีมงานช่วยดูในไลน์ด้วยลูก
แสดงว่ายังมีแฟนหาเงินไม่เจอ
เออ
ไลน์ไลน์ส่วนตัวเขาออกแค่นี้
อ๋อ
คนเอิญโอนกันแล้วนี่อยู่เลยเนี่ย
อ๋อไม่มีใครอ่านไลน์เลย
ไล่ถามเขาเลยว่ามีติดต่อผมไหมยังถ้าติดต่อแล้วเราจะได้ แสดงว่าอยู่ไว้แล้ว
เดี๋ยวนะ เครื่องลูกรักอยู่ไหนลูกเอามาแชร์ก่อนลูก สวัสดีสมาชิกหลายท่านก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์นะคะผอ.ฟ้ามานั่งตรงนี้เพราะว่าต้องวิ่งไปวิ่งมาส่วนฝั่งนู้นก็มีการแพ็ค ของที่จะแจกถุงยังชีพ หนึ่งพัน ชุดฝั่งนี้ก็นั่งแพ็คพระตรงด้านข้างผอ.นี่นั่งแพ็คพระสมเด็จเพื่อไว้แจกประชาชนทีนี้เนี่ยหลักการของการที่มาร่วมบุญที่คฤหาสน์ฟ้าให้ทีวีไม่ต้องพกเงินพกใจมาก็พอ พกใจแล้วก็พกความศรัทธาหลายคนกังวลว่ามาแล้วต้องใช้เงินเพราะบางคนเนี่ยไม่มีเงินนะคะ บางคน ถ้าไม่มีเงินชีวิตลำบาก หรือชีวิตกำลังแย่ มาถึงคฤหาสน์ชีวิตอาจจะพลิกก็ได้นะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเมื่อมาชมผอ.ฟ้าแล้วสิ่งที่จะให้กำลังใจผอ.ฟ้าสานต่อบุญสร้างความดีต่อไป ก็ง่ายนิดเดียวค่ะแค่ กดถูกใจให้นิดนึงนะ กดถูกใจกดถูกใจเสร็จแล้วค่อยแชร์นะคะเราแชร์เรื่องราวดีๆบอกต่อสังคมส่วนหนึ่งละช่วงเนี้ยผอ.จะไม่มีเวลาได้แนะนำเรื่องเนื้อหาของพระมาก หรือผอ.ไม่มีเวลาจะมาสอนเรื่องดูแลพระมากแต่ตอนนี้ผอ.ก็จะมาเชิญชวนว่าเอาละช่วงที่ผอ.มาเชิญชวนจะหยิบพระมาให้ประชาชนได้ดูว่าเนี่ยนำพระออกมาเพื่อให้ทุกคนร่วมบุญนั่นละองค์ครูเลยเวลาหยิบขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้มีเวลาสอนเหมือนในตอนที่เราสอนให้ดูพระเพราะช่วงนี้มันเร่งรัดกับการที่จะต้องทำบุญใหญ่คือผอ.ต้องเตรียมปัจจัยใส่ซองถึง อ่าที่นิมนต์ที่ตอบรับมาแล้วตอนนี้เท่าไหร่นะพี่บางที่ลงรายชื่อแต่ที่คร่าวๆคือตอนนี้มันเกินร้อยแปดรูปฮะ
หน้าตกใช่ไหม หน้าตกใช่ไหม
ครับ
ลงทะเบียนลงทะเบียนล่าสุดที่ ที่อยู่ในระบบตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดรูปหนึ่งร้อยแปดแต่มีซ้ำหนึ่ง
เออแล้วก็สำคัญที่สุดนะคะตามที่ผอ.ได้บอกแล้วว่าตอนนี้เรานิมนต์มาร้อยแปดรูปแต่พระท่านมาเกินตอนนี้ที่ลงในระบบที่ลงไม่เป็นอีกจำนวนมากแล้วก็สำคัญมาหน้างานได้เลยนะคะพระคุณเจ้ามาหน้างานได้เลย มาหน้างานได้เลยแล้วก็มาลงทะเบียนนะคะแล้วส่วนประชาชนอ่าประชาชน ที่จะมาล่ะอ่าประชาชนก็จะกังวลว่า มาแล้วเนี่ยไม่มีปัจจัยเนี่ยจะได้พระไหม โอ้โหไม่ต้องกังวลเลย มีอาหารกินฟรีทานฟรีผอ.เนี่ยได้รองรับเรื่องอาหารสำรองเอาไว้เนี่ยทุ่มทุนเต็มที่เลยมิฉะนั้นของรักของหวงที่ผอ.รักมากก็คือพระสมเด็จแต่ความรักของผอ.ฟ้าต้องแบ่งปันนะคะ ความรักผอ.ฟ้าต้องแบ่งปัน แล้วก็สำคัญที่สุดผอ.ถึงได้บอกว่า ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็จะไม่ทิ้งเรา ถ้าเราไม่ทิ้งความดี ความดีก็ไม่ทิ้งเราอันนี้พูดไปด้วยขอแชร์ไปด้วยนะคะผอ.ฟ้าก็มีหน้าที่ที่จะแชร์เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ว่าคนแบบนี้ก็มีด้วยสิ่งหนึ่งผอ.บอกว่าผู้ปิดทองหลังพระทำมานานแล้วแต่ตอนนี้ ผู้ใหญ่หลายๆท่านเมื่อเข้ามาช่วยสานต่องานให้กับผอ.ก็บอกว่าผอ.ถึงเวลาที่ผอ.จะต้องเปิดตัวบ้างแล้วแหละเพราะว่าผอ.ปิดทองหลังพระมานานแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดผอ.ก็ภูมิใจนะคะผอ.ก็ดีใจนะคะกับการที่เราเป็น ตัวเราที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ตัวเราที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยคือการที่เราเนี่ย ได้ ช่วยให้พี่น้องประชาชนผู้ทุกข์ยาก อย่างน้อยๆได้อิ่มท้องบ้างถึงช่วยไม่ได้เต็มกำลังเพราะช่วยมากแต่อย่างน้อยๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวผอ.ฟ้านะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดประชาชนที่ ลำบากยากจนทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะคฤหัสถ์หลังนี้ยินดีต้อนรับเสมอ คฤหัสถ์หลังนี้อ้าวทำไมผอ.ถึงต้องแจกถุงยังชีพทุกครั้งในการจัดงานก็ผอ.เล็งเห็นถึงความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จครัวโตหรือสมเด็จโตนั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณาและเป็นผู้ที่มีความเมตตาสูงมากผอ.ก็ถือว่าส่วนหนึ่งในการที่ประชาชนได้สานต่อร่วมบุญ ช่วยบูชาพระสมเด็จของเจ้าพระคุณสมเด็จผอ.ก็เลยคิดว่า บุญที่ยิ่งใหญ่นี้เราก็ถวายบุญให้แด่เจ้าพระคุณสมเด็จครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็สิ่งที่มากไปกว่านั้นคือเป็นแบบอย่างให้กับสังคมอย่างน้อยๆใครเห็นไม่เห็นก็ช่างเขาแต่ฉันฉันทำและฉันมีความสุขฉันทำและฉันมีความสุขอะฉันเหนื่อยแค่ไหนฉันก็มีความสุข เมื่อฉันมีความสุขฉันก็ต้องทำต่อไปเหนื่อยแค่ไหนฉันก็มีความสุขชีวิตฉันแขวนอยู่บนเส้นด้ายเพราะฉันมางัดกับเซียนแล้ววงการพระเครื่องเนี่ยแสนสกปรกโสมมแต่ว่าพระไม่ได้สกปรกนะเจ้าคะ เดี๋ยวขอรับสายก่อนสายมาแชร์เสร็จพอดีสวัสดีครับผม
ครับพิมพ์ จองพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์หนึ่งองค์ครับ
พิมพ์เจดีหนึ่งองค์นะ ได้ครับหนึ่งคุณสมศักดิ์นะเอาลูก
สมศักดิ์ครับ ลพบุรีครับลพบุรี
คุณสมศักดิ์ลพบุรี เดี๋ยวคุยกับน้องก็เลยค่ะจดเลยพี่หมูเด้งเตรียมปากกาทีนี้รัวๆนะงานใกล้ถึงแล้ว พรุ่งนี้ไม่มีเวลามาไลฟ์อย่างนี้นะเพราะพรุ่งนี้ผอ.ต้องเตรียมงานต้องจัดรูปแบบเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาบูชาเออไม่ใช่สิเข้ามาเพื่อที่จะ ชมพิพิธภัณฑ์และที่ให้บูชา ห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถวายพระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้าที่เดินทางมาเหนือใต้อีสานทั่วทั้งประเทศเราเดินทางมารวมมันน่าภูมิใจพอคาดการไว้ว่าถ้าพระคุณเจ้าหลั่งไหลมาที่นี่แม้กระทั่งพระจะต้องถวายเพิ่ม จาก สองหมื่น กว่าองค์เนี่ยมากกว่านั้นก็ยอมเพราะว่า พระคุณเจ้าเดินทางมาเนี่ยที่ไม่ได้นัดหมายแล้ว แต่ขอให้เป็นพระจริงนะคะเป็นถือเอ่อเขาเรียกว่าใบสุทธิบัตรของพระเข้ามาเนี่ยลงรายชื่อก็รับพระได้เลยนะคะแต่พระที่จะอยู่ในในในการนิมนต์และลงทะเบียนนะคะก็จะได้รูปละหนึ่งร้อย องค์หนึ่งร้อยองค์ค่ะแต่พระท่านที่ท่านมา สวด นพเคราะห์สวดให้แก่เจ้าคุณสมเด็จมาร่วมบุญ ได้รับทุกรูปนะแต่ต้องเป็นพระแท้นะคะต้องมีใบสุทธิมานะคะก็จะให้ห้าสิบ แล้วประชาชนที่มาล่ะจะได้อะไรประชาชนได้พระทุกคน ที่มาสวดนพเคราะห์ ประชาชนที่มาทุกคนที่ศรัทธาสมเด็จโต คุณต้องเสียสละเวลาเหมือนที่ผอ.ฟ้าได้เสียสละเวลา ทุกวันนี้ผอ.เสียเสียสละเวลาทั้ง ชีวิตการเป็นส่วนตัวนะคะทิ้งไปเลยไม่มีนะหรือเวลาที่เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเราเนี่ยคือไม่มีเลยนะคะคือทุ่มเทกับพระเต็มที่แม้ประชาชนที่จะมาในงานบุญเนี่ยค่ะคือต้อง เสียสละเวลาที่จะมาแม้กระทั่งไม่มีที่พักบางท่านจะค้างก็บอกมาก็แถวนี้ก็ได้ค้างได้หมดนะคะ สำคัญเรามาดูองค์แรกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยองค์แรกที่ผอ.จะให้ดูอันนี้คือ คือผอ.จะบอกให้ฟังว่าชุดนี้ถ้าเลยวันที่ยี่สิบสองมิถุนาผอ.เก็บนะคะผอ.ต้องเก็บนะคะ เก็บเลยทำไมถึงเก็บล่ะก็ตอนนี้ที่เอาพระดีๆเก่าๆมาให้บูชาเนี่ย เพื่อที่จะให้ร่วมบุญนำปัจจัยใส่ซองให้พระนะคะส่วนอาหารการกินเนี่ย อ่าเดี๋ยวผอ.ซูมเข้ามาอีกนิดนึง ส่วนอาหารการกินนะคะผอ.เตรียมไว้เต็มที่เลยเยอะมากด้วยตอนนี้นะคะเดี๋ยวนะค้างไหมเอ่ย ค้างไหมพี่บัง อ๋อไม่ค้างแล้วเนาะได้แล้วหน้าบานเลยทีนี้เพราะโฟกัสซูมเข้ามาใกล้หน้าตัวเองทีนี้ สำคัญว่า เออผอ.ถึงได้บอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผอ.ทำบุญให้วัดวาทั่วประเทศแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็ถ้าบังเกิดว่า ประชาชนที่เดินทางมานะคะ กังวลว่ามาแล้วเนี่ยจะต้องเสียเงิน มาที่นี่ให้จำไว้อย่างหนึ่งผอ.ฟ้าเนี่ยยิ่งคนที่ลำบากยิ่งคนที่ไม่มีปัจจัยยิ่งต้องต้อนรับนะคะแล้วทุกคนมา อยู่ร่วมสวดนพเคราะห์คุณจะได้เลยลงทะเบียน แล้วก็รับ รับคูปองหน้างานแล้วก็ได้พระห้าองค์หลังจากสวดนพเคราะห์ต่อแถวให้ดูสวยงาม รับพระ ไปเป็นบารมีให้กับตัวเองและครอบครัวไม่เสียเงินสักบาทเดียวส่วนที่หลายคนโทรมาถามถึงสถานที่ ตรงนี้อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ด จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบังเกิดคุณดูดีๆเราจะขึ้นที่อยู่อย่างชัดเจน ซอยเทศบาลซอยหนึ่งถ้ามาไม่ถูกให้จำไว้ว่าตั้งหลักที่สภ.ลำลูกกาเขาจะมีป้ายบอกทางเข้าเลยสภ.ลำลูกกาคลองเจ็ดสภ.ลำลูกกาคลองเจ็ดหรือเทศบาลเทศบาล เทศบาลนนท์เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยนะสภ.ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะสภ.ลำลูกกาคลองเจ็ด เอารถจอดตรงนั้นแล้วจะมีรถบริการเข้ามาจะนั่งรถเมล์ก็ไปลงตรงนั้นเลยนั่งแท็กซี่ก็ลงตรงนั้นเลยแล้วก็จะมีรถบริการเข้ามาทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถตู้บริการให้ส่วนถ้ามากันเป็นคณะ นะวันนู้นวันที่ยี่สิบสองถ้ามากันเป็นคณะจำปากขอเอาไว้ลำลูกกาคลองเจ็ดเทศบาลซอยหนึ่งถ้ามาไม่ถูกให้ตั้งหลักที่สภ.ลำลูกกาคลองเจ็ดสภ.ลำลูกกาคลองเจ็ดหาไม่ยาก แล้วก็บอกว่ามาคฤหาสน์ผอ.ฟ้าเขาก็จะบริการให้แล้วมีป้ายสมมุติถ้ามากันเป็นคณะต้องขับรถมาส่งคณะก่อนนะแล้วตัวเองค่อยย้อนกลับไปที่สภ.ลำลูกกานะ ให้ให้ขบวนหลักเนี่ยสมมุติว่าเรามากันยี่สิบหรือมีคนแก่มาด้วย คนแก่มาก็ไม่ต้องห่วงว่าจะลำบากมาที่นี่ผอ.รองรับไว้หมดเลยว่าผู้สูงวัยที่อยากจะมากราบเจ้าพระคุณสมเด็จท่านจะนั่งลำบากจะกินลำบากจะเดินลำบากผอ.ก็ต้องรองรับให้แล้วผอ.เตรียมการไว้เป็นเดือนเลยนะสถานที่นี่เราจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าเต็มที่เลยนะคะ คือถ้าบังเกิดว่ามาเป็นคณะมีคนแก่ด้วยก็ขับรถเข้ามาก่อนเลย ขับรถบอกว่าบอกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือคนที่เขาดูแลทางต้นทางบอกว่า มาส่งแล้วก็จะขับรถไปจอดเขาก็จะโบกให้เข้ามาแล้วพอมาส่งคณะเสร็จแล้วคุณก็ย้อนไปจอดที่สภ.ลำลูกกาแล้วก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์แว้นมาส่งที่คฤหาสน์แต่ถ้ามาเป็นคณะก็ขึ้นรถตู้มาแต่สำคัญที่สุดถ้ามีผู้สูงวัยมาเป็นคณะหลายคนไม่ยุ่งยาก คุณก็เสียสละขับมาส่งแล้วคุณก็ย้อนกลับไปจอดที่สภ.ลำลูกกาแล้วคุณก็กลับเข้ามาใหม่ให้จำปากผอไว้ ถ้ามาที่นี่คือจังหวัดปทุมธานีนะที่นี่คือจังหวัดปทุมธานี เทศบาลซอยหนึ่งเทศบาลซอยหนึ่ง สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี อยู่ซอยเทศบาลซอยหนึ่ง ลำลูกกาคลองเจ็ด ถ้ามาไม่ถูกนะคะมาไม่ถูกให้ตั้งหลักที่สภ.ลำลูกกา จะมีป้ายตั้งแต่นั้นติดมาแล้วมันจะมี คิว อาร์ Code ที่ป้าย ก็เอามือถือสแกนพอสแกนปุ๊บก็เด้งที่อยู่เลยไม่ยากค่ะไม่ยากส่วนถ้าคนที่มาประชาชนที่มาแล้วไม่มีปัจจัยไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้พระบางทีชีวิตคุณจะพลิกภายใน หลังจากออกไปจากที่นี่ห้าองค์นั้น หนึ่งองค์ให้เก็บพกติดตัวสี่องค์สามารถนำไปแลกปัจจัยได้โดยการที่เราจะปล่อยให้คนอื่นเช่าบูชาได้พระแท้นะจ๊ะ พระแท้ช่วยชีวิตคุณได้ พระแท้สมมุติคุณมีอยู่แล้ว คุณกำลังตกอับคุณตั้งจิตอธิษฐาน พูดง่ายๆมาก คนสร้างพระคือใครสมเด็จโต สมเด็จโตหรือขรัวโต แต่เวลาคุณจะขอท่าน ปู่โตช่วยลูกช้างด้วย ปู่โตช่วยลูกช้างด้วยปู่โตช่วยลูกช้างด้วยแล้วคุณก็อธิษฐานสิ่งที่คุณต้องการให้ช่วยเหลือแต่คุณต้องปฏิบัติตามสัญญานะคะ สำคัญที่สุดเนี่ยเจ้าบุคุณสมเด็จท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตาสูงคุณดูภาพที่ไปไกลๆข้างหลังผอ.นั่นเจ้าบุคุณสมเด็จท่านภาพเขียนภาพเล่าเรื่องมีทั้งสมเด็จพ่อรอห้ามีทั้งหลวงวิจารณ์เจในที่นี่มีหมดเป็นภาพเล่าเรื่องถึงบอกว่าประชาชนต้องมาศึกษาแต่สิ่งของเหล่านี้ประชาชนรู้ไหมว่า กว่าผอ.จะเก็บรวบรวมได้มันเหนื่อยบางครั้งร้องไห้ บางครั้งเนี่ยร้องไห้ด้วยก็เรียกว่า ความเครียด ความกังวลทำไมเราต้องทุกข์ทำไมเราจะต้อง เรียกรีบเขาเรียกว่าอะไรอะ รีบเก็บท่านมาไว้ในที่ที่ควรที่จะอยู่ร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งเพราะปัจจัยจะต้องนำไปมหาศาลเพื่อเก็บท่านมาอยู่ที่นี่ใครรู้หัวใจผอ.ฟ้ามั่งผอ.ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผอ.ต้องทำ แล้วเก็บมาไม่ใช่เอามาไว้ขายนะ ในใจเราสั่งแต่ให้รู้ว่า เธอต้องเอามาเก็บก่อนแล้วเธอจะรู้ว่าสิ่งของเหล่านี้ควรอยู่ที่ไหน พอก็เลยคิดว่าสิ่งของเหล่านี้ที่เขาเคยไว้ไม่ถูกที่ถูกทาง แล้วก็ท่านน่ะถูกซ้อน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 ทับเอาไว้จนผอ.เกิดนิมิตขึ้นมา พอผอ.รู้เรื่องหีบเรื่องประวัติของหีบหลังจากคุณตาเล่าแล้วก็ผอ.ก็เก็บรวบรวมด้วยใช้ปัจจัยมหาศาล ทีนี้คุณรู้ไหมว่าผอ.เห็นภาพนิมิตแล้วก็ถามว่าอะไรมันคืออะไรที่ซ้อนซ้อนไว้อย่าง เอ่อเขาเรียกว่าชั้นบนนะ ชั้นบนนะเป็นตึกอาคารพาณิชย์ห้าห้องนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยซ้อนทับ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 เหมือนรูปภาพพอถามว่าคืออะไรถึงได้ภาพมาเรื่อยๆแต่จำไว้นะ มหาศาลถ้าแลกเป็นตัวเงินสำหรับคนที่มีความละโมบโลภมากแต่สำหรับผอ.ฟ้าสิ่งของเหล่านี้ต้องเก็บไว้เก็บไว้แล้ววันหนึ่งฉันจะรู้ว่าท่านควรอยู่ที่ไหนสิ่งของเหล่านี้คือสิ่งอาถรรพ์ ถ้าท่านเลือกเราเราก็ต้องเลือกท่านเลือกเก็บไว้เพื่อวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราควรไว้ที่ไหนและควรเป็นสมบัติของชาติที่ไม่ต้องถูกถ่ายเทไปที่ไหนอีกแล้ว สิ่งของเหล่านี้คือวัตถุอาถรรพ์ที่ต้องเก็บรักษาให้อย่างดีแล้วก็ห้ามนำไปขายเด็ดขาด เหมือนใครเอาภาพเหล่านี้ไปขายวิบัตินะคะภาพเหล่านี้ถูกมีคำสาปมีคำทำนายหรือลักษณะภาพเนี่ยเป็นการเล่าเรื่อง ภาพเหล่านี้จะเล่าประวัติสมเด็จโตได้หมดเลยหรือเล่าในการสร้างพระทุกพิมพ์ได้หมดเลย แล้วเป็นการเขียนด้วยสีน้ำมันจารึกอยู่บนแผ่นภาพ ปีพศรศอะไรจะอยู่หมดเลยแล้วก็ถ้าใครนำไปขายไปประมูลวิบัตินะคะอย่าทำนะคะเพราะสิ่งของเหล่านี้อาถรรพ์ไปไว้ในบ้านคนทั่วไปที่ไม่ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบไม่ได้วิบัตินะคะแย่นะคะบ้านนั้นร้อนจะอยู่ไม่สงบมิฉะนั้นภาพเหล่านี้อาถรรพ์นอกจากอยู่ในวัด อยู่ในวัดที่ปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมผอ.จะบอกเรื่องภาพภาพที่เล่าเรื่องหรือภาพที่ผอ.ต้องเก็บรวบรวม ไว้ผอ.มีแต่ไปถวายวัดผอ.ไม่เคยไปเที่ยวแอบเหมือนนายพลคนหนึ่งนะที่ทำตนเป็นใหญ่แล้วก็เที่ยวใส่ร้ายผู้หญิงเพราะอาจจะไปรู้ความลับของเขาเขาก็พยายามใส่ร้ายสุดท้าย เขาก็ตกม้าตายหรือเขาเรียกว่าเข็มนั้นย้อนทิ่มเขาเอง คิดร้ายต่อผอ.โดยที่ว่าได้สิ่งของพระสมเด็จจากผอ.ไปเป็นหมื่นๆองค์และได้ภาพจากผอ.ฟ้ากับร้านอาหารซีฟู้ดร้านหนึ่งสุดท้ายเขาทั้งสองก็ต้องวิบัติแล้วสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเป็นคนดีจริงจะไม่เที่ยวเอาหีบไปแอบขายตามวัดเที่ยวไปดักพระแล้วก็ไปแอบขาย มันไม่ได้เพราะสิ่งของที่ถูกลิขิตไว้แล้วเจ้าประคุณสมเด็จเนี่ยต้องการให้บำรุงพระพุทธศาสนาต้องการให้วัดวาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเมื่อนั้นวัดเนี่ย เรามีกำหนดให้เหมือนผอ.ฟ้ามีกำหนดให้ว่าวัดหนึ่งให้จำนวนเท่านี้แต่ถ้าต้องการมากเกินก็ต้องแลกเปลี่ยนอย่างเช่นองค์ละร้อยสองร้อยสมมตินะคือต้องเพิ่มเติมเข้าไปแต่ ถ้าผอ.ฟ้าเนี่ยเป็นการ เอาหีบไปเสนอขายตามวัดนะไม่มี ให้ฟรีทั้งหมด ให้ฟรีถวายฟรีทั้งหมดเพื่อเพื่ออะไรเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาและเพื่อถวายบุญให้แด่เจ้าประคุณสมเด็จแล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้าประคุณสมเด็จนะคะ คนที่ได้สานต่อเกี่ยวกับเรื่องราว ที่จะทำให้มีเนื้อหาของพระมีแม่พิมพ์ขึ้นมาได้ก็ใครหลวงวิจารณ์หลวงวิจิตรหรือบริวารของเจ้าประคุณสมเด็จเนนตามมวลสารบริวารของเจ้าประคุณสมเด็จต้องอธิษฐานให้หมดแต่อย่าลืมนะผู้สร้างพระคือสมเด็จโตแต่เราส่วนมากจะติดกันว่าพระสมเด็จพระสมเด็จพระสมเด็จเนี่ยคนที่สร้างคือใครสมเด็จโตค่ะ สมเด็จโตสร้างและทำไมชื่อพระสมเด็จก็เพราะว่าสมเด็จโตสร้างเขาเพิ่งมาเรียกว่าพระสมเด็จเมื่อสมเด็จโตหรือขรัวโต ได้ถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง แต่การสร้างพระสมเด็จเนี่ยเจ้าคุณสมเด็จสร้างมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีตั้งแต่ท่านอายุสิบเจ็ดปีแล้วตั้งแต่สมัยที่ท่านสร้างมาต่อเนื่องมาจนยุคการมาได้ตั้งเป็นเจ้าวาดที่วัดระฆังวัดบางขุนพรหมก็เกิดขึ้นคำว่าพระสมเด็จถ้าพระก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้เรียกว่าพระสมเด็จเรียกว่าขรัวโตขรัวโตคืออะไรขรัวโตก็คือเจ้าคุณสมเด็จในลักษณะของการที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ว่าเนี่ยองค์เนี้ยที่ผอ.บอกว่าอันนี้คือหูยานฐานแซม เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าพระสมเด็จแล้วในยุคที่สมเด็จโตได้สร้างเนี่ยสวยงามมากมีพุทธศิลป์คนที่คิดแบบช่างหลวงช่างหลวงวิจารณ์เจในลุงพุทธหรือเสียดมหรืออีกอะไรมากมายแล้วสำคัญที่สุดผอ.จะบอกให้ฟังว่า จำไว้นะ ถ้าคนที่ ไปใส่ร้ายผอ.ฟ้าไม่ว่าที่ไหนคนคนนั้นตอนนี้กำลังวิบัติแล้วเพราะว่าการที่เขาให้ร้ายแต่เราไม่ใช่เป็นนางมารร้ายบุคคลคนหนึ่งจะทำให้ผอ.ฟ้าเป็นนางมารร้ายหรือเป็นผู้หญิงตัวร้าย แต่คนคนนั้นพยายามทำตัวเองเป็นพระเอกเหมือนละครเป๊ะเลยแต่พระเอกคนนั้นกลับกลายเป็นตัวร้ายแต่ที่เขามองร้ายกลับกลายเป็นคนดีหรือเป็นนารีขี่ม้าขาวอ้าวทำไมเขาตั้งชื่อดูสิคะว่าวงการพระเครื่องตั้งฉายาผอ.ฟ้าว่านารีขี่ม้าขาวในวงการพระเครื่องออกมาปกป้องพระสมเด็จและออกมาช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาออกมาถวายพระสมเด็จให้วัดวาทั่วประเทศตอนนี้จะเป็นพันวัดแล้วแล้วก็ที่อยู่ในในมือในโครงการของเราห้าร้อยกว่าวัดสิ่งสำคัญที่สุดนะคะพระสมเด็จทุกองค์ นะคะมีชีวิต ห้ามไปต้มห้ามไปแช่น้ำส้ม และก็ห้ามไปขัดผิวด้วยแปรงหรือห้ามไปขัดให้ องค์พระท่านมีพลังคือธาตุเกสิทธิ์ที่อยู่ในองค์ถ้าคุณศรัทธาสมเด็จโตคุณอย่าล้างพระเพราะธาตุเกสิทธิ์เหล่านี้เกิดงอกมาโดยธรรมชาติ องค์นี้ใครร่วมบุญก็ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทในการร่วมบุญเพื่อที่จะมาสานต่อบุญบำรุงพระพุทธศาสนาการที่ผอ.ฟ้านิมนต์พระมาทั่วประเทศแล้วก็มอบพระถวายพระให้กับพระ พระที่อยู่ในรูปแบบของผ้าเหลืองก็ต้องการพระที่เหนือกว่ามาคุ้มครองปกป้องและเป็นบารมี และผอ.ฟ้าไม่ดูถูกพระนะจ๊ะเพราะพระทุกองค์ที่นี่ท่านทรงคุณค่าและมอบต่อสู่วัดวามอบต่อต่อพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านมีความศรัทธาต่อสมเด็จโตไม่ต้องเสียเงินหนึ่งร้อยองค์ลงรายชื่อได้พระท่านมาทำบุญนี่ท่านมาด้วยจิตศรัทธาแต่ทุกคนชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่มีใครไม่อยากมีพระแท้แต่เอื้อมไม่ถึง พระแท้เอื้อมไม่ถึงราคาร้อยล้านสิบล้านหลักแสนก็ยากที่จะบูชาเมียนสำหรับผอ.ฟ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำบุญทั่วประเทศทั้งแจกประชาชนทั้งถวายวัดวาแต่พอผอ.มาพูดให้ร่วมบุญเศษเสี้ยวของการทำบุญคือการที่มาเชิญชวนเอาล่ะผอ.บอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถวายเป็นบุญ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะบูชาก็บูชาแต่ถ้าไม่บูชาอย่ามาดูถูกเพราะนี่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราแบ่งออกไม้ประชาชนได้ร่วมบุญกับเราและทุกอย่างไม่มีฟรีแต่ผอ.ฟ้าให้แทบจะฟรีทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณต้องการพระแท้และได้บุญด้วยองค์หนึ่งถ้าไปประเมินราคาไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านทุกองค์แต่เวลาอยู่ในมือเซียนอย่างเช่นพิมพ์อะไรนะน้อง น้องเต้ เจ๊แจ๋วคุณรู้ไหมถ้า search คำว่าพิมพ์เจ๊แจ๋ว สองร้อยล้านแต่ที่นี่วันนี้ให้คุณ หนึ่งพัน บาทเจ๊แจ๋วเนี่ยเป็นพิมพ์ที่เซียนเล่นด้วยและทุกพิมพ์ในหีบนี้ที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าเซียนเล่นทั้งหมดแต่พออยู่กับเราเนี่ยมันจะว่าไงก็ช่างมันแต่เรามีพระแท้แล้วนี่เราเป็นมหาเศรษฐีองค์เดียวก็เป็นมหาเศรษฐีได้ใช้เป็นพุทธคุณกินไม่มีวันหมดปฏิบัติดีศีลข้อสามไม่แน่นเลย ศีลข้อสามไม่จำไว้เลยนะหับห้ามผิดลูกผิดเมีย ห้ามนอกใจผัวเมียคือคู่กันรักกันคุณทำมากินเจริญรุ่งเรืองห้ามโกหกห้ามขโมยลักของคนอื่นเขาห้ามมดเท็จด้วยแล้วก็สำคัญที่สุด นี่เรามาดูกันนะที่เซียนเล่นแล้วปกโพ ปกโพหนูเอากล้องสีขาวให้หน่อยลูก กล้องสองสีขาวด้วยแล้วก็วันนี้ลืมห้อยห้อยกล้องมา แล้วก็สำคัญที่สุดพิมพ์ที่ผอ.ฟ้าว่านะแต่ละพิมพ์เอาว่าอันไหนคุณดูเนี่ยเส้นได้คุณดูเส้นได้ร้อยล้านของเซียน คุณบูชาหนึ่งพันบาท เนี่ย หนึ่งพันบาทจำไว้นะ วันนี้ยังไลฟ์ได้พรุ่งนี้ มันเร่งรัดแล้วกับงาน คุณดูค่ะ หนึ่งพันบาทพิมพ์เส้นได้ แล้วถ้าคุณรวมตัวกันเป็นใหญ่ได้ดีนะคะเป็นใหญ่ได้ดีก็สามพันบาทแต่คุณจำไว้นะใครที่มีกำลังเก็บได้ให้เก็บตามกำลังตัวเองแต่คุณจำผอไว้ว่าอย่างหนึ่งพระแท้ เขาแลกกันบ้านเป็นหลังรถเป็นคันที่ดินเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่บอกไว้เลยว่าพระแท้เก็บให้ดีอย่าไปเชื่อคนที่โกหก เซียนมีทั้งดีและไม่ดีแต่เซียนหัวขวดบางคนมันทำลายพระแท้มันโกหกหลอกว่าพระแท้มีไม่กี่องค์เพื่อผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองพระแท้ถูกสร้างจำนวนมากและมีหลักฐานด้วยสิ่งสำคัญที่สุด ตอนนี้ใครที่อยากเก็บพระแท้ผู้หญิงใส่พระโคตรเท่นะจ๊ะผอเนี่ยใส่มุกได้แต่ข้างในพระเต็มไปหมดเนี่ยพระเต็มไปหมด แล้วก็องค์ที่ผอมาห้อยเพิ่มอีกองค์หนึ่งเพราะตะลึงเมื่อคืนนี้ต้องเรียกว่าเป็นชุดตะลึงก็คือชุดทองค่ะ ชุดที่ทองคำลงทองคำทองคำแท้ค่ะเนี่ยตอนนี้ไกบูชาห้าพันนะจ๊ะฉันไม่อยากจะปล่อยด้วยนะฉันรักมากเนี่ยค่ะไม่เคยเจอมีแต่ที่คุณตาให้เป็นสมบัติเลี่ยมทองมาเลี่ยมทองมาสามองค์แบบนี้เลยแล้วก็พอมาเจอในหีบแบบ ถือกี่พันได้นะพี่พี่บางประมาณสองสามพันองค์นะ ตกตะลึงเลยค่ะ นี่คือยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดตะลึงหมดเลยมาเจอชุดนี้ตะลึงเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะผอมาได้ชุดนี้ผอตะลึงเลยค่ะเนี่ยจะไปถวายให้กับวัดต่างๆสักอย่างละน้อยเดี๋ยวต้องปรึกษาอาจารย์ ในทีมงานก่อนนะเนี่ยตะลึงเลยชุดนี้นะ